อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ นักเรียนครับ วันนี้เรา มาเข้าในฮุกกลม ของ นูนตายนะครับครับขอไปครับ นูนซับดู ว่านูนซัดดะ และมีมซับดูหรือว่ามีมซัดดะนะครับ นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ มีมซับดูหรือว่ามีมซัดดะนะครับ แล้วก็นูนซับดูหรือว่านูนซัดดะ นะครับ ตามที่เราสะดวกที่จะจะเรียกนะครับ การเรียกก็คือไม่ได้สำคัญนะครับแต่ว่าการอ่านก็คือสำคัญที่สุด นะครับอ่านถูกต้องก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ แต่เราต้องทำความเข้าใจให้ดีว่าการเรียกแต่ละอย่างนั้น ก็คือมันสิ่งเป็นเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งเดียวกันนะครับ นะครับมาดูตรงนี้นะครับ ตามที่คุณครูเขียนว่า กฎ นะครับดูตรงนี้นะครับ กฎของคำที่มีมีม และนูน ที่มีซับดู ก็คืออันนี้ นะครับ ที่เรียกว่าวาญิบุลฆุนนะห์ นะครับ นูนซับดูและมีมซับดูหรือว่านูนซัดดะและมีมซัดดะนะครับ ที่เรียกว่าวาญิบุลกุนนะห์ นะครับวาญิบุลกุนนะห์ คำที่มีมีมซับดูหรือว่ามีมซัดดะ และนูนซับดูหรือว่านูนซัดดะ นะครับ จะต้องอ่านเน้นเสียงนะครับ อ่าน เน้นเสียงแล้วก็สองฮารอกัต นะครับ อ่านนูนซับดูหรือว่านูนซัดดะมีมซับดูหรือว่ามีมซัดดะ จะต้องอ่านนะครับ อ่านเน้นเสียง ครับ อ่านเน้นเสียง สองฮารอกัต นะครับอ่านเน้นเสียงสองฮารอกัต อันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่เกี่ยวกับ นูนสุกูลอยู่ก่อนหน้าหรือว่าตันเวนฟัตฮะไตกัสรอไตดัมมะไตดัมมะไตเก้าสิบเก้าเนี่ยไม่เกี่ยวกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้นักเรียนยังไม่ได้เรียนเรื่องของอะไรครับเรื่องของ ฮุกกลมห้ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่สับสน สำหรับนักเรียนที่เรียนและฮุกกลมห้าแล้วต้องดูดีๆนะครับ บางคนเรียนมาแล้วฮุกกลมห้าต้องดูดีๆว่าตรงนี้เป็น วาญิบุลกุนนะไหม มีเครื่องหมายนูนตายหรือตันเวนไหมนะครับเพราะว่าวาญิบุลกุนนะ นะครับที่มีนูนซัดนุมซับดูหรือว่านูนซัดดะมีมซับดูหรือว่ามีมซัดดะเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับนูนตายหรือตันเวน นะครับ ดังนั้น กฎของเขาก็คือ กฎของคำที่มีมีมซับดู และนูนซับดูนะครับที่เรียกว่าวาญิบุลกุนนะห์นะครับ นักเรียนให้จำง่ายๆว่านูนและมีมซับดู นะครับ ชื่อก็คือวาญิบุลกุนนะห์ อ่านสองอ่านเน้นเสียงสองฮารอกัต เวลาเราเจออ่ะมาดูตัวอย่างตรงนี้ นะครับ มาดูตัวอย่างข้างล่างนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมานะครับมีสอง เพราะว่ามันมีสองคำคุณครูก็เลยยกตัวอย่างมา สองคำนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ นะครับ ตัวอย่างก็คือคุณครูอ่านก่อนนะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ซุมมะรอดะดะนาฮู นะครับซุมมะนักเรียนดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะ มันมี มีม นะครับ อ่ามันมีมีมแล้วก็มีซับดู ครับมีมีมแล้วก็มีมซับดูหรือว่ามีมที่มีชัดดะ ตรงนี้ อ่าก็คือเวลาเราเจอนะครับมีมซับดูหรือว่ามีมซัดดะ ก็คือเป็นวาญิบุลกุนนะ ครับเป็นฮุกกลมก็ วา ญิบุล กุนนะ เหมือนที่เหมือน ดังที่อยู่ข้างบนนะครับแล้วครูให้คุณครูเขียนนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้จำว่าวาญิบุลกุนนะอ่านอะไรครับ อ่าน เน้น เสียง กี่ฮารอกัต สอง ฮารอกัต นะครับอ่านเน้นเสียงสองฮารอกัต นะครับ ดังนั้นเวลาเราเจอตรงนี้มีมซัดดู ว่ามีมซัดดะจะต้องอ่านเน้นสองฮารอกัต ซุม ดิกนิ้วสองครั้ง ซุม นะครับ ซุม มารอดะดะนะเราจะอ่านซุมมารอดะดะนะไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ต้องเน้นสองฮารอกัตให้ครบสองแต่ก็อย่าให้เกิน เช่นเดียวกัน ซุม ไม่ได้มันเยอะเกินนะครับ ซุมมะรดัดนาฮู ตรงนี้ก็คือเป็นอายะห์หนึ่งก็คือซุมมะรดัดนาฮูอัสฟะลซาฟิลีน ครับก็คือมีมก็คือมีมอะไรครับมีมซับดูหรือว่ามีมซัดดะ อ่ามาดูตัวอย่างที่สองนะครับ อ่ามาดูตัวอย่างที่สองก็คือนูน อันนี้ อ่านูนซับดูนะครับหรือว่านูนซัดดะ นี่เช่นเดียวกัน อันนี้มีเยอะในกุรอานนะครับอินนัลลซี ครูยังไม่ได้ใส่ตรงนี้ฟัตฮะเข้าไปนะครับ อิน นัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮัตต่อจนจบอายะห์ ก็คือตัวนี้สำคัญก็คือจะต้องเน้น เกียรกัตสองคารอกัตนะครับ อย่าอ่านรีบเพราะว่าบางคนเนี่ยอ่านรีบ อินนัลลซีนะกะฟะรูอินนัลลซีนะอามานูอ่าเนี่ยก็คือไม่ไม่ครบของกฎของวาญิบุลกุนนะนะครับดังนั้นไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ ไม่ไม่ครบตามหลักตัจวีดหรือว่าหลักไวยากรณ์นะครับ คำว่าวาญิบุลกุนนะเนี่ยนะครับนักเรียนไม่จำเป็นต้องจำก็ได้ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดถ้าเราเจอมีมซัดดูหรือว่ามีซัดดะนูนซับดูหรือว่านูนซัดดะเมื่อกี้ทั้งสองเนี่ยนะครับ นักเรียนอ่านได้ แล้วก็อ่านถูกต้องด้วยแค่นั้นเองนะครับ ก็คือ อิน นัลลซีนะกะฟะรูก็ว่าไป อินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮัตก็ว่าไปนะครับข้างบนก็ซุมมะรดัดนาฮูอัสฟะลซาฟิลีนนะครับอ่าดังนั้นตรงนี้ อันที่สองก็คือนูน ซับดูหรือว่านูนชะดะนะครับอ่าให้นักเรียนนะครับไปทบทวนแล้วก็ทดลองในการหาตัวอย่างฝึกการหาตัวอย่างว่าเราหาได้ไหมตรงนี้ถูกไหมที่เป็นวาญิบุลกุนนะ นะครับ อ่านะครับขอให้นักเรียนไปทบทวนด้วยนะครับอ่าก็คือสรุปก็คือกฎของ คำที่มี มีมซับดู นะครับหรือว่านูนนูนมีมซัดดะหรือว่านูนซับดูนูนซัดดะ จะต้องอ่านเน้นเสียงสองฮารอกัต ชื่อของมันก็คือ วาญิบุลกุนนะ นะครับ ง่ายๆก็คือมีมซับดูหรือว่านูนหรือว่ามีมซัดดะนูนซับดูหรือว่านูนซัดดะ อ่านเน้นเสียงสองฮารอกัต นะครับ ชื่อของเขาก็คือวาญิบุลกุนนะนะครับฟังนักเรียนไปทบทวนนะครับ เรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์